ครับสวัสดีนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับข้อมูลนะครับก็คือว่าเป็นภาพคู่นะครับของผู้ที่เป็นผู้บริหารของ นะครับ กับฟิล์มรัฐภูมิ และก็สามารถ เจนชัยจิตวณิชนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารหญิงคนนี้นะครับ ก็เป็นผู้บริหารเรียกว่าเป็นมาดามท่านหนึ่งแล้วกันนะครับของบริษัท ซึ่งบริษัทเนี่ยตอนนี้ก็ทางรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางคือท่านบิ๊กเต่าเนี่ยท่านก็ทราบแล้วนะครับว่า ระเบิดแล้วแตกแล้วแล้ววันนี้ก็มีผู้เสียหายมาด้วยเพื่อที่จะนำพยานหลักฐานเชื่อมโยงพฤติกรรมพฤติกรรมพฤติกรรมของคุณฟิล์มซึ่งจะเกี่ยวข้องอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนติดตามดูแต่ว่าเท่าที่ทราบก็มีบทบาทสำคัญพอสมควรนะครับไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียวมีคลิปในการเชิญชวนต่างๆด้วยหรือไม่แล้วก็เป็นสิ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้เสียหายเนี่ย สมัครใจ